ฝน คิม เดี๋ยววันนี้พวกเธอสองคนช่วยทำโอทีให้หน่อยนะ ฉันจะได้สอนงานแผนงานธุรกิจให้พวกเธอทั้งสองคนด้วย เพราะว่ามันสำคัญต่อแผนกที่พวกเธอรับผิดชอบอยู่
โห คุณจู้คะ นี่ฉันเพิ่งทำงานบริษัทนี้ได้ไม่กี่เดือน คุณก็จะมากดดันกันแบบนี้แล้วเหรอคะเนี่ย ที่สำคัญตอนนี้ก็เลิกงานแล้วด้วย ฉันนัดเพื่อนไว้จะไปช้อปปิ้งกันนะคะ ฉันไม่ทำโอทีหรอกนะคะ ฉันกลับก่อนนะคะ
ฉันจะมาสอนงานแท้ๆ แต่กลับถูกพนักงานปฏิเสธ
บอสคะ เดี๋ยว ฉันอยู่ทำโอทีด้วยก็ได้ค่ะ ช่วงนี้เก้งๆกังๆอยู่ด้วย อยากให้บอสช่วยสอนงานนะคะ ถ้ามีอะไรแนะนำฉันก็แนะนำได้เลยนะคะ
ได้สิ งั้นฉันจะสอนงานเธอเอง
เออ แก ครีมที่แกใช้อยู่อะ ฉันเห็นแกใช้แล้วอะผิวขาวเนียนมากเลยอะ ถ้าว่างๆ แกส่งฉันไปซื้อหน่อยสิ เออแก แค่นี้ก่อนนะ เจ้านายฉันมาแล้วอะ
ฝนคิม เดี๋ยวเธอสองคนวางงานทั้งหมดก่อนนะ พอดีวันนี้ฉันมีโปรเจกต์ใหม่มาให้พวกเธอสองคนทำ เป็นโปรเจกต์ง่ายๆ ฉันเชื่อว่าพวกเธอสองคนทำได้แน่นอน และที่สำคัญ จะได้เป็นการพัฒนาการทำงานของพวกเธอไปด้วย อ้อแล้วก็หลังจากเสร็จโปรเจกต์นี้แล้ว ฉันมีโบนัสให้พวกเธอด้วยนะ เป็นโบนัสพิเศษกว่าครั้งก่อนๆเลย ว่าไง
คุณจูคะ ฉันขอทำโปรเจกต์นี้นะคะ คิม ฉันขอทำโปรเจกต์นี้นะ ฉันคิดว่าฉันน่าจะทำได้ดีกว่าเธออะ
อืม
คิม เธอจะปล่อยโปรเจกต์นี้ให้คนอื่นทำเหรอ โอกาสแบบนี้ ไม่ได้มีบ่อยๆนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณจูยังไงฉันกับฝนก็เป็นเพื่อนกัน งั้นก็ให้ฝนทำก็ได้ค่ะ
งั้นก็ได้ งั้นฝน ฉันฝากด้วยนะ แล้วก็พรุ่งนี้เอางานมาส่งด้วย
ค่ะ คุณจุ คุณจูคะ ทำไมคุณต้องเอาโปรเจกต์ที่ยากขนาดนี้มาให้ฉันทำด้วย และอีกอย่างคุณให้เวลาฉันแค่วันเดียว ไม่มีใครทำทันหรอกค่ะ
ฝน คุยกับคุณจูดีๆสิ คุณจูคะฉันขอโทษแทนฝนด้วยนะคะ เดี๋ยวโปรเจกต์นี้เดี๋ยวฉันรับผิดชอบเองก็ได้ค่ะแล้วจะรีบทำให้ทันแล้วก็ส่งตรงเวลาด้วยนะคะ
ได้สิ งั้นฉันฝากด้วยนะ ส่วนเธอ ออกจากห้องฉันไปเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
ขอโทษด้วยนะคะคุณจู พี่สืบคะ ว่างไหมคะคิมรบกวนดูตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมอะคือไม่เข้าใจเลยอะค่ะ
ได้สิเดี๋ยวพี่ดูให้ ก็ของตรงนี้ใช่ไหมคิมก็ต้องทำงี้
คุณจูคะ โปรเจกต์ที่คุณจูให้ฉันทำฉันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณจูเช็คดูได้เลยค่ะ
ไหนดูสิ เธอทำได้ดีมากเลยนะคิม นี่เพิ่งแค่โปรเจกต์แรก เธอทำได้ดีขนาดนี้เลย แต่ยังไงก็ยังต้องหมั่นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะ อย่าหยุดเพียงเท่านี้
ค่ะค่ะ
ส่วนเงินโบนัส ฉันจะให้แผนกบัญชีโอนให้เธอตอนนี้เลยแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ไปทำงานต่อเถอะ
ฮัลโหลค่ะแม่ แม่รู้ไหมหนูได้โบนัสด้วยนะเดี๋ยวหนูจะรีบโอนไปให้แม่เลยนะคะแม่จะได้เอาเงินเนี่ย ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ในวันสงกรานต์ หนูไม่เป็นไรหรอกค่ะ โอเค งั้นหนูกินข้าวก่อนนะ ค่ะ
ฉันขอลาออกค่ะ ฉันรู้สึกว่าคุณจูไม่มีความยุติธรรม
ไหนเธอลองบอกมาสิว่าฉันไม่ยุติธรรมยังไง
ก็ฉันมาทำงานที่บริษัทเนี้ยก่อนหน้าคิมตั้งหลายเดือน คุณจูไม่เห็นเลื่อนตำแหน่งให้ฉันบ้างเลย แต่กลับเลื่อนตำแหน่งให้คิม และยังเพิ่มเงินเดือนให้อีก คุณจูไม่มีความยุติธรรม และยังลำเอียงอีกด้วยนะคะ
อ๋อ นี่เธอคิดว่าการที่ฉันเลื่อนตำแหน่งให้คิมเนี่ย เป็นเพราะฉันลำเอียงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ คุณจูไม่มีความยุติธรรม และลำเอียง
ดี งั้นฉันขอถามเธออย่างหนึ่งนะ ในขณะที่คิมเขาตั้งใจทำงาน เธอมัวทำอะไรอยู่ วันๆเล่นแต่โทรศัพท์ ช้อปปิ้งออนไลน์ การงานไม่สนใจ แล้วแบบนี้เธอจะให้ฉันเลื่อนตำแหน่ง แล้วเพิ่มเงินเดือนให้เธอได้ยังไง ในการทำงานเราวัดกันที่ผลงาน เมื่อมีผลงานก็ย่อมมีผลตอบแทน
แต่โปรเจกต์นั้นมันยากเกินไปนี่คะ
ตอนที่ฉันเสนอโปรเจกต์ที่อยู่ตรงหน้าให้เธอทั้งสองคน เธอก็เป็นคนหยิบโปรเจกต์นั้นไป แต่พอผ่านไปได้ครึ่งวัน เธอก็บอกว่าเธอทำไม่ได้ ทั้งๆที่เธอยังไม่ได้ลงมือทำเลยด้วยซ้ำ ฉันจะบอกเธอให้นะ ในเวลาทำงาน เธอควรเล่นโทรศัพท์และช้อปปิ้งออนไลน์ให้น้อยลง ตั้งใจทำงาน เธอจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนคิม เธอดูคิมสิ พอเงินเดือนออก เขาก็รีบส่งเงินกลับไปให้พ่อกับแม่ ดังนั้น เธอต้องตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้
คุณจูคะ คือ
ในสายตาของฉัน เธอไม่ได้ด้อยไปกว่าคิมเลย นี่เป็นเหตุผลที่ฉันไม่เคยว่าเธอ แม้เธอจะไม่มีผลงาน ฉันพร้อมที่จะให้โอกาสเธอเสมอ สิ่งที่ฉันพูดในวันนี้ เธอจงจำไว้ว่า คนเราต้องรู้จักปรับปรุงตัวเอง และต้องรู้ว่าเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไร ถ้าเธอยังใช้ชีวิตโดยไม่มีเป้าหมายแบบนี้ สุดท้ายแล้ว เธอก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่เธอต้องการ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ โอกาสยังมีไว้สำหรับเธอเสมอ แล้วฉันก็ยังหวังลึกๆว่า เธอจะคว้ามันไว้
ขอบคุณมากนะคะ ที่ยังให้โอกาสฉัน ต่อไป ฉันจะตั้งใจทำงาน และจะไม่ทำให้คุณจูผิดหวังเลยนะคะ